สบายดีสบายดีทุกคนืันนี้น้องดาจะพาทุกคนมาเห็ดแล้วก็ลาบลาบโตลาบเนื้อมูมป่าอ่าโกยว่าแม่ลาบเหรอเนาะผู้ดดใดเด็กเข้ามาเบิงเ้งแลวก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตางเนาะเพื่อสันนับสนุงใหย AB เอบีแลว้วก็สาวดาเห็ดคลิปต,ต่อไปเรื่อยๆเนะาะเพราะว่านา กันที่ว่านาเอฟซีหลายๆคนกดไลค์กดติดตามกราทำกันสนักสนุงให้เอบีก็สาวดาเนี่ยนะเห็คดคิปต่อไปเนาะเอาบันนี้เขาบ่บวาลายใหญ่หางพี่น้องเลยบันนี้นเขาซีมาผสมก้อยนี่เลยบวยลากลากปูเบิงเนือ้อมีติดน้ำมันแล<า>นี่นคือเนือ้อสิ้นมูปา้าพี่น้องอันนี้ก็คือหนังมันพี่น้องเลยเขาจึงกอกหลอดใสมันจะหอมดีนี่เขาใสคือบันนี้เลย เป็นนีแ่แหละโอเคเฮาเรงป,ระประัะโนเลยพี่น้องอลาก,กขึ้นไปกระเรึ้น้องเมมองย้เย สบายดีอย่างเป็นทางการพี่น้องมาพี่น้องมานี่มเะเพลกแดงๆพี่น้องมะเพลกใหญ่ทั่วอันนี้มะเพลกทินูได้แต่ว่าสาดิกใหญ่ขักงสุดแหละแล้วก็มีมเะเขือนี่มีมเะเขือน,นี่ม,มเะเขือขนาดแตงโมสายมะทั่วมะทั่วนั่งมีนี่มีพัก,นกหนึงพี่น้องกัดคนเดียวคนหอ,อนพี่น้องเลยกินลายๆพอเดียวทำเป็นใหญ่นะมันดีดีพูดเดียวเนะวาะปฏดีสาวดาเพงนานึงกาาันนะกินก็ได้ แล้วก็น้องใบบุญนะ้องรูกว่าลูกสาวหน่อยนะอันานเพิงก็ไปเขออาหงียงเพิงอยู่นางแมนะ่เนาะก็เลยมาเล่นหาเพงบงาบงข่าวบางเขานะโอเคพี่น้องก็เบาหลายใหญ่ห่างพี่น้องเออใส่เลยนะกินเลยนะมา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 กินนล้กันแซบๆนึนัวแล้วกันพี่น้องก็นี่นีนน่ก้อยลากลากก้อยชิ้นหมูป้าพี่น้องโอ้เอามือเลยแลหละไมไง่ายเอาเลยเด้พี่น้องเด้มาพี่น้องมามาเพื่อนมา อืมอืมนี่ช่วยนะอืม่ยอืมอืมเซ็จรงวรลักเอบีกิปดาวพุธหนึ่เอฟบีหลายๆคนเนี่ยยังบ่เคยกินลากหมูปปลา บาาเชื่อเนยน้องีอ่งหลงเลยลากเนื้อมูปลาปลาถูกแซบมินกบมะเขือเม่นกันเบบนียอู้ทรัมีคนทกกินกบมะเขือพี่นอ้งองเอ้ยความแซบควางดำมางเนื้ออุงเนื้อเนื้อ,อ พินดูแดงๆเป่าไลอยนข้มาเพิ่มไปขั้งหัวพง่น้ง คุณก็มาเกิน,นเสียกว่าถ้วาว่าเอฟซกดไลค์กดติดตามเลยก่อนอัน่ะมีนคนเบิกหลายในหนึงเนาะเอบีาก มีรายได้จากกันนะซองนิดนึงเลยเยอะเอบีจะไปสื่อไม่ไมเอามาติดใส่ค้งเนาะพี่น้องแพงพนีดเลยกนาะมึงไปก่อนบ้าเอบีมึเงินสื่อพี่น้องถ้าว่าโค้งก็นั่งเงียสื่อก็ได้อยู่แต่ว่าสื่อมากอยัางพวกคือประโยชน์เธอนะเพราะว่าเอบียังก็น่ะเป็นซองเอิอมาซ่องมึงกับพวกถึงเอิอมาซ่องอ่ะนะมันกับลังเลิงเนาะเรื่องต้นแต่ว่าเอบีก็เฮ็ดมากเกือบจะเข้าสองปีเลยเด็กแต่ก็ เอบีบ่มีคอนเทนต์ที่ดีๆแล้วก็เฮกไคอันาะ f ฟนี่บ่ถือใจเนาะแต่ว่าเดี๋ยหนึ่งเอบีก็เห็ดีที่สุดเท่าที่เอบีเฮกได้แล้วก็อยากให้เอฟซีหลายๆคนีนสนบสนุนให้เอบีไดนะขอนึงนะอืมมีเสียงรบกวนอยู่ เขาดาก็ลังนะเขาลาบไปขั่วเพราะว่าชาวดาเพิ่งบมดสบายเสีองเลือกทินงิบงไปเลยเนาะครับผมคุณคำนใหญ่ๆเลยนะ môi xuống ở con trai bắt được quay hết nguyên bằng lùng đi đi qua ฟเลยอากินนกกวอืมเพ็นเพกพอดีก่อกินพอประมาณกินเบบีกฟ like ืิงจ si ุกะพาเถอะบางคนเนี um> <s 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 ่ยเนาะเห็นเขาให้คล네ิปบางคน กินแทกินมาเพียงหอกก็เพราะแรงไฟไม่ต้องกังลบปีเพ่เป็นมือเอาพี่น้รองที่พอประมาณเดียวมาแล้วนี่ยทุกคนอันซุกเลยนะข้าเหียวให้นอนเดยวข้าวเหนียวอะข้าวกระมาณน้อ้จืดขึ้นมาหนุกน้ำมาแล้วน้ำมาแน้วมันซุกแกไปันซุก เแต่ว่าตัวดิบเนี่ยกาเช็อยู่น้องกินบ่ไดเ้เห็นพญาเาดแอดขอร์ู้หองิงนี่แหละมนี่นังบุปผา dòng đông <it> là tôi xúc không người ta, người nhỉ? Đây, xúc thịt đó, Uhm. Nó xếp và khô là bẹp. Uhm. Uhm. ยังไงต้อ,องของชาวแดนานี่ออของชาวแดนเ้อ phương nhào, được xì lái rồi nhỉ? Ừ. Phát thưa phát lái sao lại đây. ดีอินเลยครับออโอเคทุกคนสามถคิดนี่ก่อนศิลาเทพชงเพียงไปเท่านี้เน,ะนาะในได้ก็ฝากฟังไว้นัง fc นะห้ากเมื่อสักครทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด,ดติดตางสู่อยู่ให้ซองเล็กๆนี่ให้เติบโตคือซองปืนเนาะเอาไทยนี่ก็บ่มียังไงก็ก็ไม่ได้ขอขอบใจเนาะที emc khả năng thích đáng ngay vì màตลอด nó mình có xin đa tham quan này, bài đi